อย่าโดนตีหอย ฮานี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการเฉี๊ยบเฉียบ EP 72ครับผมสกายโพเนี่ยฝากข้อความนะครับเป็นประโยคสั้นๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมบอกว่าขอโทษนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน part ที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตลกอาจจะไม่ค่อยขำนะครับแต่ part นี้สกายโพตั้งใจที่จะแก้ตัวถ้าไม่ฮาผมขอไม่รับเงินเดือนนี่มันพูดกับผมอย่างนี้อ่ะแสดงว่า part นี้ต้องเด็ดจริงท่านผู้ชมจะเป็นคนตัดสินนะครับผมเหมือนเดิมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในแฟนเพจ PRIMKUNG ขอบคุณจริงๆนะครับผมจะพยายามบอกเครดิตที่มาที่ไปของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถ้าชื่นชอบใครเข้าไป follow เข้าไปติดตามนะครับมากกว่า5เฉียบคือ MVP ไป ลอยกระทงแล้วเหรอ เร็ว
คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูบริเวณขวามือของภาพให้
เขายังไม่ทันปล่อยกระทงเลยโอ้โห
แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าพลังงานของวิญญาณรุนแรงแค่ไหน
ใช่ครับรุนแรงมากอะคามือเลย เป็นท่านผู้ชมทำไงช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงแล้วด้วยนะครับดีนะโบสามเฉียบครับเฉียบเฉียบเฉียบฮะเดเดถือว่าสตาร์ทสวย
เฮ้ยนัดมาเว้ย
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
นัด
ไปที่ไก่อีหมา
เฮ้ยมึงเจ้าของเขามองอยู่เจ้าของเขาหน้าตาดีด้วย
น่ารักจังเลยน้องหมา กินชาเขียวไหมคะขี้ตรงนี้เลยพี่ชอบน้องหมามากเลย
แค่เจ้าของหล่อฮะ
น้องหมา
ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป
เมื่อกี้มันยังด่ามาเลยนี่เขาเดินมาไหมมึง
เฮ้ยกูก็เลยมาจับหมาไว้
ไปดูจังหวะ
ตรงนี้ตรงนี้ หมา
หมาไม่ได้เป็นหมาไม่ได้เป็นโคตรโล
น้องหมาน่ารักมากเลย น้องหมาขี้รอขี้ตรงนี้เลย
ถ้าเกิดแบบมันเห็นเจ้าของอะ หยอก เหม็น ส้วมอีสังกูจักมันส้วม เขาไปไหนวะ
น่ารักจังเลยโอ้ยตัวนู้นก็น่ารัก
แต่ก็น่ารัก
คนหรือหมา
มา
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ต้องบุกนะท่านผู้ชม มัวแต่รอเนี่ยบางทีก็จะนกได้ เฉียบเฉียบฮะก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้านความรักแล้วกัน อะไรอะ เขาแกล้งเหรอ ชักเหรอ ผีเข้าอย่างนี้เหรอ อ๋อแกล้ง Headshot อุตส่าห์เข้ามาดูด้วยความเป็นอะไรเธอ อย่ามายุ่งกับกู นี่อย่ามายุ่ง ถ้าทอยฝันน่าจะเป็นไนกี้อะ ไนกี้วะไนกี้วะนี่ไนกี้ฮะ Off-White ด้วย เฉียบเฉียบเฉียบมาก ปลากล่อง Off-White เลยอะ เล่นซ่อนแอบทีไรต้องโดนเจอคนแรกทุกที ไม่เห็นเหรอถามจริงนี่ไม่เห็นจริงๆเหรอไม่เห็นจริงๆเหรอ เอ้า ถามจริงว่าไม่เห็นเหรอ เดินคนแรกเดินข้ามโอ้โหต้นไม้มันใหญ่มั้ง ไปกูก็เซ็ง ผ่านนี้ดีว่ะเฉียบเฉียบเฉียบมาพันนี้ดีพันนี้ดีต่อเมื่อกูอยู่กับเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละ ไม่รู้ขำอะไรแต่ขำ ไม่เคยอยู่กับเพื่อนแล้วแบบ ต้องเฉียบเฉียบ เฉียบมาต่อ
ให้กัดปากแล้วพูดตัวดีเสียงสูง
กัดปากแล้วพูดตัวดี
อืม
ขออีกทีนึง
ให้กัดปากแล้วพูดตัวดีเสียงสูง อืม
ดี อันนี้พี่ โอ้ยดี
เขาไม่ได้ใจร้าย เขาแค่ไม่ได้รัก โอ้โหไม่ได้นะ
ขาวโบ๊ะ ฟาง24นะครับชื่นชอบ follow ติดตามเฉียบ เฉียบ ดี
พูดไม่ได้อะไรแต่กันแค่นั้นเสียจ้าปะละคนมองกูเต็มตลาดไม่ดังแต่พอขนาด
ลุงพล
สาวๆกูเต็มกระจาดมึงเป็นแบบกูปะละไม่ได้มันคนละดับมึงกูมันคนละชาติอย่าลงมันคนละทางมึงอย่าเพิ่งได้ใจที่อยู่ในช่วง
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะจับปะล่ะเพลงอะไรอ่ะเฮ้ยใครรู้คอมเมนต์หน่อยอยากได้ชอบ แล้วคนเข้ากับลุงพลเลย เฉียบเฉียบอ่ะจับปะล่ะ จับปะล่ะเฮ้ยชอบว่ะชอบ จอมยุทธมือหนึ่งแห่งวงการหมี มันทำได้ไงวะน่ะ อะไร เป็นไร มึงไม่เหนื่อยอ่ะ ไอ้ข่าวชื่อตามนี้เฉียบเฉียบเฉียบว่าไม่เหนื่อยหรือไงวะ บักเพื่อนชั่ว แม่มาตามเหรอ พ่อมาตาม เฮ้ย เห็นลูกพ่อป่ะอ๋ออยู่เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะ แก เฉียบเฉียบเฉียบว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่กูยังไม่กล้าบวช คนกวนตีนอะ อารมณ์แบบถ้าไม่เกรงใจนะกูลุกไปใส่เดียว คนตีน เฉียบเฉียบมาเบาเบาเริ่มนะโพเริ่มแผ่วนะ ลุงพล ป้าแตนเหรอ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
อย่าด่า อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เรียบร้อย เดี๋ยว ขออนุญาต
ป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตน
หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบาย
เฉียบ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 อ่ะ เหนื่อยวะเฮีย
พอกินทอม แม่ยี่ใบ ลูกอยากเหนียวไก่ ไม่สนใจดูแล
อะไรครับเนี่ย
กินแต่ทอม
เฉียบ เฉียบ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 เพิ่งมาติดกันอย่างนี้ไม่ได้เลยท่านผู้ชม
แต่ทอมไม่เคยอยู่แค่
โธ่อยากกินเหนียวไก่
พอ อยู่ได้แล้วแหละแต่เวียนมาแลหลายที
ขอโทษเริ่ม
พอกินทอม
พอกินทอม แม่ยี่ใบ
แม่ยี่ใบ ลูกอยากเหนียวไก่
ลูกอยากเหนียวไก่ ขอดิ โอ้ยน้ำตาไหลเลยอะไปหาฟังกันชื่อเพลงพ่อกินท่อมแม่ยีใบ โคตรชอบเฮลิกู ผมเพื่อนตอน present นะ อะไรครับเนี่ย มึงเอากูต่ออย่างนี้ไม่ได้ด้วยเหนื่อยว่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วสี่เฉียบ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 อ่ะ ต่อ หนูรัต
เต่าเต่าเลยเต่าเต่างอยเลยเต่า เต่าเต่าแล้วเต่า เต่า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 งอยเต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเทียมอายมาบอกคอย
ผมไม่สามารถดำเนินรายการต่อได้วะ ไอ้พ่อโอ้โหแม่งชดเชย part ที่แล้วให้ผมเลย
ตาดูเด้อพญาเต่างอยอยู่แต่บนคอ
สี่เฉียบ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 อ่ะผมไม่มีแรงแล้วเนี่ยไม่ไหวจริงว่ะต่อ
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย เห็นเธอแล้วจะเข้าไปเคลยเคยดวงตาของเธอช่างงามหยด
เขาจะใคร ผมเบื่อหน้าตัวเองมากเลย ผมเห็นหน้าตัวเองใน TikTok โคตรเยอะอะท่านผู้ชม
แต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ หุ่นเธอมันโคตรสมัย
เฉียบ เอาเป็นว่ารู้กันนะฮะ หลังจากโดนป่าผีไปเนี่ยร่างกายทรุดโทรมเชียว สามเฉียบ เฉียบเฉียบ พี่พิมพ์ทำผมละลาย
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจผมละลายแค่ได้ยิน
สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยคือพวกมึงรักกูใช่ไหม ทำไมกูสัมผัสไม่ได้เลยวะ อยู่ใกล้กูจะตบไป เฉียบเฉียบมาต่อ อย่าโดนจีหอย พอนี่ เพื่อนๆคือช่วงหลังอ่ะมีคลิปแบบนี้เยอะและทีนี้คนก็ส่งเข้ารายการเยอะแล้วบางคนเขา inbox มาหาผมเลยนุ้ยพี่ปิมไม่ควรเอาคลิปแบบนี้มาลงนะครับมันอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตมึงนี่แม่งไม่มีความสุขกับอะไรเลยเหรอกูถามมึงจริงไง เฉียบเฉียบเฉียบอะ โชว์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนี่ครับยินดีต้อนรับนะเข้าสู่นรกขุมที่18ด้านซ้ายมือครับ เดินไปสุดทางด้านขวามือเจอกับPRIMKUNGตรงนั้นทักทายกันได้เลยนะครับ โชว์สวัสดีกับน้องเสื้อส้มตรงนั้นด้วย ทักทายนะครับใครไม่มีผัว ขอเสียงหน่อยเลย ต่อไอ้สัตว์
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
เพลงนี้ พูดว่า เฮ้เขาไม่ต้อง เฉียบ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 มาโอ้ยขี้ ขมเย็นคอเลย ตา
เร็ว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 
ทหารใหม่
เออมา
อย่าละ
เร็ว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 
มึงดูแคปชั่นเสียออมสระบุรีอย่าละ เฉียบ โอ้ยเหนื่อยเว้ย วันนี้แม่งสุดจริงวะให้เลย ทำตัวฟิงฟงฟิงฟงฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วมาทิ้งฉันไป ยายเขาไปไหนอะ ชอบ สี่เฉียบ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 อ่ะ จะเอาผมให้ตายเลยวันนี้ท่านผู้ชมจะเอาผมให้ตายเลยอ่ะ
แม่ส่งโดนัทมา
อ๋อ บูด เจ็บ
ใส่แก้วนะลุง เอาข้าวเหนียวหน่อยนะ
พี่แป้งฝุ่น
เอาใส่แก้วเลยนะ เดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บ ใส่ข้าวเหนียวไหม เหนียวหน่อยนึงเนาะ
เฮ้ยเยอะเดี๋ยวก็ได้อย่าเล่นมุกนะ ไอ้ข้าวเหนียวครึ่งแก้ว
เอาครึ่งแก้วอ๋อก็ไปบอกแล้ว
เดี๋ยว แล้วมันข้าวเหนียวตัด
แหม ลุงโต
ไม่โดนส้นตีน พี่แป้งฝุ่นใน YouTube มีนะครับผมเข้าไป follow กดติดตามกด love กดหัวใจกด อยากจะกดอะไรกดอะไรโอ้ยน้ำตาผมไหลมากเฉียบเฉียบเฉียบ love นะพี่แป้งฝุ่นมีโอกาสครั้งหนึ่งอยากเจอมากครับผมชอบพี่มาก
ความคิดส่วนตัวของครอบครัวเรา
เปิดจอใหญ่หน่อย
ที่ปรึกษากันคือ ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอ บางทีมันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง
เอ้าไอ้เชี่ยแม่เขาให้สัมภาษณ์นี้จริงๆเหรอผมไม่ได้ตามข่าว แม่เขาให้สัมภาษณ์นี้จริงเหรอแม่ไม่กลัวเกมเหรอ คือผมไม่ได้ตามข่าวเลยผมแค่แบบโอเครู้ story ประมาณนี้แต่ว่าผมไม่ได้นั่งดูสัมภาษณ์ทุกสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วไม่โดนหรอว่าสัมภาษณ์เนี่ย
คิดส่วนตัวของครอบครัวเราที่ปรึกษากันคือ ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอบางทีมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง
เนี่ย เอ้า ไม่มีคำจะพูด เฉียบว่าเมื่อคุณดูนารูโตะจบตอนเด็ก จะไปกอดพวกมึงก็ไม่ได้กูทำกูเอง จะไปกอดอะไรมันกอดไม่ได้อยู่แล้วอะกูทำตัวเองอะ ขอบคุณที่รักนะครับเจี๊ยบ ไอ้แปรด พอ part นี้พอละใครมีคลิปตลกเก่งในการหาคลิปอยากจะส่งคลิปให้พวกเราได้เข้ามาเฉียบกันเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG นะครับเราจะโพสต์ขอคลิปวันจันทร์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยส่งคลิปวิดีโอด้วยสกายโพรออ่านคอมเมนต์ใครให้ผ่านหรือไม่ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างแต่ส่วนตัวผมให้ผ่านนะผ่านดีๆจัดถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ น่ารักไหม กด subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกัน part ต่อไปจ้ะ รักนะ